Niggas in my grill tryna phase me.
ครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเครทูและอยู่กับเกม RoV ครับวันนี้ผมเล่นเพนนะครับตอนนี้ผมอยู่คอนประมาณ ยี่สิบ กว่าดาวนะครับเล่นเพนในตำแหน่ง jungle นะครับทีมของผมก็ประกอบด้วยอารามครับบูคองยอนแล้วก็โรกินะครับแล้วก็เพนรับบทโดยเคทูครับผมเฮ้ยเสียงเป็นไรวะเนี่ย ครับอีกฝั่งก็จะประกอบไปด้วยเทลโตโร่อ้อยซาต้าแล้วก็ฟลอเรนติโนนะครับ โอเคครับอันดับแรกนะครับเราจะต้องเริ่มฟาร์มที่มันอยู่ตรงข้ามกับมังกรเล็กครับอันนี้ก็จะเริ่มกันที่ buff ฟ้าก่อนนะครับผม
I will never return to Lokheim. I need backup. I can't believe I'm the teacher now.
เอ้ยอ้อยมาไงวะเนี่ยเอ้ย อย่างนี้ต้องจัดแล้วครับสามหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยเปล่า ฟันไปหนึ่งทีโอเคครับเป็นโลกินะครับเป็นคนเก็บอ้อยไปแล้วไม่ใช่ผมด้วย โอเคครับแล้วก็ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มแดงต่อครับผม ดีครับหย่อนมาช่วยเรายิงด้วย แล้วมังกรเล็กต่อ แต่ว่าดูเหมือนว่าผม ผมเช็คก่อนโอ้ยฟอร์เรนครึ่งหลอดมีโตโร่มาสอนโอซาต้าถอยดีกว่าครับช็อตนี้ เดี๋ยวผมค่อยเข้าไปเล่นใหม่อีกทีนะครับเก็บ energy ก่อนแล้วกัน โอเคครับ ปึ๊บได้ไหม ปึ๊บปึ๊บมีพานิชวิเดียวโอเคครับ ผมขอห่อกลับก่อนแล้วกัน จังหวะนี้เพื่อนจะไฟไหมผมเปิดให้เปล่าไม่เอาดีกว่าครับ โอเคครับก็ไม่ได้มีไฟนะครับมังกรแล้วก็เป็นฝ่ายได้ไป ผมก็ขอไปฟาร์มต่อแล้วกันครับ ข้างบนเทลก็เจอวูคองนะเหมือนเทลจะได้เปรียบนิดๆผมเดี๋ยวผมไป เก็บเทลดีกว่าครับดูเหมือนเขาจะยืนแหลมไปนะ เขามีอ้อยนะฟาร์มต่อก่อนแล้วกันครับ ดูวูคองโดนไล่นะ โอ้โหเขาได้มังกรไปช็อตนี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมฟาร์มฟ้าต่อ
Good listeners are much more rare than good performers.
เทลมันก็ยังยังแหลมอยู่นะครับ ผมว่าผมเก็บได้อยู่นะ เลือดครึ่งหลอด ดูเบลเทลด้วยครับ อ่า ยังไม่กลับด้วย โอเค รู้เรื่อง ฟันไปสุดฟันอีกเรียบร้อยครับผม เค โอ ไป แหมยืนแหลมขนาดนี้ก็เป็นเหยื่อของผมดีครับ เฮ้ย ซาต้ามาไงวะ เฮ้ย โอ้โห รอดครับจังหวะนี้ ไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้ โอเคครับ กลับบ้าน เนี่ยเติมเลือดครับผม ไปต่อ เดี๋ยวผมจะขอไปดูแดงก่อนนะครับ โอเค ยังอยู่ เหมือนกับเทลเล่นจะเล่นเลนเดียวกับลิงนะ แล้วแบบไม่ไม่ไปไหนด้วย ผมว่าเดี๋ยวถ้ารอเลดมาเนี่ยนะ เทลยังไงก็สู้ลิงไม่ได้ครับ หายตัวเข้าไปทุบทีก็หายละ นอนต้นเกมนี่จะยากหน่อยนิดนึง อาจจะโดนกดหน่อย ผมก็เหมือนเดิมครับ ตั้งใจตั้งตา ตั้งหน้าเอ้ย อะไรวะ พูดอะไรวะเนี่ย เอ้ย ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์ม โอ้ พูดผิดพูดถูกนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค จังหวะนี้ก็เหมือนอ้อยเขาอยากได้เคี้ยว เอ้ย โอ้โห มาอย่างนี้ ต้อง ต้องถอยก่อนครับ โอ้โห เรียบร้อย กลับไปเติมเลือดครับผม ไม่ได้เลย เกือบ เกือบแห้ง โอเค ลิงดักรอเทล โอเค ตานี้เทลไม่แหลมฮะ โอเคครับ ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มต่อครับ โอเค รอบนี้ไม่ผิด โอ้ จังหวะนี้ซาต้าเหมือนมาเช็คนะครับ ว่าผมฟาร์มอยู่ตรงไหนแล้ว ไม่เป็นไรครับผม ลาดผมไม่ได้หรอก ผมมีผนิต จึ๊บ เรียบร้อย ฟาร์มไปครับตอนนี้ โอเคเลย ขอเคลียร์ creep เลนกลางแล้วกัน โอเคครับ โอ้โห เลนล่างอย่างเดือด ซาต้าจะบินแล้วครับผม เดี๋ยวผมรอจังหวะครับช็อตนี้ โอ้โห มาสอง เอาสองแล้วกันครับ ฟอร์เรนกับโตโร่ สับฟอร์เรน ฟอร์เรนหนีแล้วหนึ่ง เฮ้ย ดึงจังหวะไปหนึ่งเชิก สับแม่งโตโร่เลย เอ้ย อ้อยมาไงวะ เอาสิ ไอ้ ไอ้ อ้าว ไม่ตายเพื่อน ทุบ เออ ลิงตาม เออ โอ้ย ผมไม่น่าจะทันแล้วช็อตนี้ ลิง โอ้โห สุดยอดว่ะ ใจมึงได้เพื่อน เอ้ย ไม่ไล่ทุบยันป้อมมันเลยเฮ้ย โอเคครับ แล้วผมไปเอาป้อมต่อครับ ตายสามตัว เฮ้ย ลิง ทันท่วงทีพอดีครับ แต่ว่าเทลก็ได้ป้อมไปช็อตนี้ แต่ฟาร์มต่อครับ ถือว่าคุ้มครับ ได้สามได้อีกหนึ่งป้อม ด้านบนก็เสียป้อมอย่างเดียว ไม่ได้เสียฮีโร่ ไม่ได้เสียตัวฮีโร่นะครับผม โอ้โห flicker ออกเลยวะเทล <laughs> เหมือนเขาเห็นลิงนะเมื่อกี้นี้เขา จ่าย flicker หนีนะครับ ไม่สู้ครับ แต่ก็ยังไปไม่ไกลนะ แต่ว่าลิงไม่กล้าเข้าลิงเลือดน้อย หน้าที่นี้คงต้องเป็นของผมแล้วครับผม โผล่ไหม อ่าโผล่โหแต่โผล่ลึกอะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเอาเอ้ย เจออ้อยวะเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยถ้าผมฟันช็อตนี้มันต้องโดดลงมาเนี่ย นั่นไง ยิบหายแล้ว เอาสิมา เฮ้ย ดูเหมือนจะสู้ไม่ได้ หนีก่อนเพื่อน อ้าว ไป โอเค รอดครับผม <laughs> ย้อนอย่าแย่งย้อน ขอ ไป เออ บอกง่ายนะเราเนี่ย หมาเทพสุริยะจากยอนครับ โอเคว้าวกลับบ้านนะครับ เพิ่มเลือดก่อน ฟอร์เรนก็เจอลิงครับ โอ้โห ลิงน่าจะไม่รอดแล้ว โดนสอง เรียบร้อย โดนจิกหัวไป จังหวะนี้ครับ มันจะเข้ามาได้ป้อมผมปะ ไม่นะ หนีละ ไม่เป็นไร เคลียร์ creep ก่อน เกมเหมือนจะมีวงไฟอยู่นะ เดี๋ยวผมเล็งดีๆกันครับ เพนบอกได้แค่เดียวว่า skill หนึ่ง skill สองเท่านั้นน่ะ พวก carry ครับ หายทันทีถ้าของนำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กัน โอ้ยเทลน่าเอาวะ สักหน่อยวะเฮ้ย โตโร่ไปแล้วกู โอเคครับ ตอนนี้ผมยังไม่ตัดสินใจกด skill สับนะ ไม่งั้นก็คงสับแล้วโดนโตโร่สกัด อาจจะโดนสวนแล้วก็ตายได้เลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่ เกือบตายละ ถือว่ายังไม่ถึงเวลาของเทลนะครับ ที่จะต้องลงนรกนะครับผม ผมก็เลยให้โอกาสเขารอดไป เฮ้ย ฟอร์เรน เอาสิวะ เฮ้ย โลกิ เออ เอามา ตายไหม ฟอร์เรน เอ้ย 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 โอ้โห ยากอยู่ครับ จังหวะนี้จะรอดจากเนื้อมือผมนะ จริงๆเขารอดอยู่นะ แต่ว่าเขากลับมาปาดอกจะมาลำสวนแล้ว โห เบ่งขี้ทีเดียวก็แตกแล้วครับ เลือดแค่นั้นนะ โอ้โห อารัมก็ได้ซาต้าไปอีกครับ โดยการปล่อยเสือ โอเค ผมก็ตั้งใจตั้งตา ตั้งหน้าตั้งใจ ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มต่อครับผม ไม่ได้เล่นมุกนะพูดไม่ถูกสักที โอเคครับ ผมก็ฟาร์มฟ้าต่อฮะ นี่สกอร์ก็ยังไม่ถึงกับสวยนะครับผม ศูนย์ สองศูนย์สาม ยังไม่ตายครับ ฆ่าไปสอง ช่วยเหลือไปสาม โอเคครับ ทีนี้ โอ้โห จอบซุ่มครับ เอ้ย จอมซุ่มครับ ผมเปิดให้ก่อนเลย มาดิฟอร์เรน เฮ้ย ลิงไม่ออกมาเฉยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องออกแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ลิงไม่ออกมา ลิงสู้ไหม โอ้ ลิงไม่เอาว่ะเฮ้ย ขนาดเขาเสีย ulti แล้วนะ ลิงไปกลางแล้ว เฮ้ยแต่มันจะได้เทลแฮะ ได้ไหม ทุบโป๊ะตีหนึ่งสองตาย โอ้โหได้เทลว่ะ เอออย่างนี้ค่อยคุ้มหน่อย เนี่ยปล่อยให้ผมเล่นกับฟอร์เรนเกือบเฮ้ยมันยังมาอีกวะ โอ้โห ดีนะมี ulti ยากหน่อยน้อง ผมจะเล่นไม่ให้ตายเลยนะครับตาเนี้ยบอกเลย เพิ่มเลือดเหมือนเดิมครับ ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มต่อ โหแต่ว่าลิงลิงนี้เริ่มจะรวยแล้วนะผมว่าฆ่าได้หลายตัวแล้ว การเงินนี้เริ่มจะเริ่มฉีกแล้ว เทลนี่อาจจะโดนสอง skill หลับเหมือนกับเหมือนกับผมเลยนะ โอ้โหโลกิเรียบร้อยครับโดนจับเอ้ยไม่ใช่โดนจับโดนจับเขาจับเขาแบบนั้น ยืนตำแหน่งไม่ดีครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมดักก่อนพอเล่นมาว่ะเฮ้ย อย่างนี้ต้องจัดแล้วล่ะเทลเฮ้ยยอนเฮ้ย ไม่ตายไม่เป็นไรมันน่าจะกันไม่ไหวแล้วโอ้โหเรียบร้อยได้ป้อมกลางครับ ป้อมกลางก็สำคัญนะครับอย่างป้อมกลางนี่คือใครได้มีโอกาสที่จะเดินเกมได้สูงนะครับอย่างน้อยคุมพวก buff ฟ้า buff แดงเขาแทบจะได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมว่านะ โอเคครับฟาร์มต่อโอ้ คลิปเลนบนก็ โอเคแบ่งกันลำดีกว่า ตรงกลางก็เยอะเลยนะ โอเคช็อตนี้โอ้โหเทล เฮ้ยต้องเอาแล้วโอ้โหยิงคู่เลยฟันเทลสองโอ้โหสอง skill โขกธรรมดาไปอีกทีหนึ่งล่วงเฮ้ยซาต้าหนีวะเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนแล้วเพื่อนโอ้โหสองครับ double kill เฮ้ยอ้อยมาปุ๊บจุกหน่อย อึ๊บ เอ้ยไป เฮ้ยฟอร์เรนอ้าวไปลำใส่ใครวะน่ะไปแล้วกูเฮ้ยตายวะเนี่ยฟอร์เรนอ้าว โอเครอดครับโอ้โหเลือดปิ่มปิ่มมากูไม่ได้คงหัวร้อนน่าดูครับ จังหวะนี้ก็รอดเฉยเลยอ่ะโอ้โหคนอะไรจะดวงดีขนาดนี้จังหวะ เอ็ม วี พี ต้องมาแล้วแหละครับผมรอดประจำขนาดนี้ ผมก็ยังทำสถิติ ยังไม่ตายนะครับตอนนี้ สี่ศูนย์สาม เดี๋ยวครับผมฟาร์มต่อครับ
More rare than good performers.
เลนกลางก็มี creep เดี๋ยวเก็บ creep เลนกลางก่อนครับ ฟึบฟึบ เฮ้ยเฮ้ยเทลเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเอา dark ว่ะ เอาก็เอาวะ เอาได้ครับจังหวะนี้ฝั่งศัตรูนะเขาตายอยู่สองตัว โอเครีบเอาเพื่อนย้อนมาย้อน ไอ้สวยสวยสวย ไปไปไปกลับฟาร์มต่อก่อน creep กลาง ไม่เป็นไรครับ อ้อยอยู่บน ปิดอ้อยได้ไหมเนี่ย ทันไหม โอ้ยสาตาเจอไม่น่าทันละ ไปแล้วครับอ้อย แหม่ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับผมก็ ขอกลางแล้วกัน ฟอร์เรนโผล่ล่างกลางไม่เอาแล้ว ฟอร์เรน
Isn't it?
ฟอร์เรนเดี๋ยวเจอกันเพื่อนเฮ้ยอ้อยมาเฮ้ยไม่เป็นไรครับปล่อยป้อมไปครับ จังหวะนี้เดี๋ยวผมค่อยไปกันแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนมากันกลางดิเออ ทุบอีกแล้วโอ้โหลิงทุบซาต้าหลับอีกแล้ว
Good listeners are
มาฟอร์เรนเฮ้ยฟอร์เรนมาวะเฮ้ยเอาดิเอ๊ะปาดอกว่าวก่อนเลยจังหวะแรกสับสับสับไปหนึ่งทีก่อเวทแตกปุ๊บโอ้ยผมสู้ไม่ได้นะ ผมต้องดึงดึงเชิงหน่อยครับ มันมันถอยละเลือดพอๆกันเดี๋ยวผมลองเล่นดู เฮ้ย อ้าว flicker ออกเอ้ยดอกว่าวโดนสิมึงอย่างนี้จะไปไหนแล้วเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยโดน stun ulti เลยดีกว่า ปึ้งเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะนี้จริงๆไม่ต้อง ulti ก็ตายนะแต่ว่าผมมันมีให้ใช้ผมก็ใช้ไปหน่อย อืมแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรมาก อืมโอเคไหลยาวแล้วพอได้กลางปุ๊บไหลยาวได้ dark นี่คือแบบโอ้ ป้อมฝั่งนู้นแตกเรื่อยๆเลยฮะ ส่วนป้อมล่างนี่น่าจะเสร็จผมละ ตายสาม เฮ้ยเทวมาว่ะ ต้องกลับไปฆ่าแล้วล่ะมั้ง ฟึบหนึ่ง skill สอง skill โอ้โหสอง skill นี่ครับที่ผมได้เกริ่นไว้ถ้าผมมีของเมื่อไหร่นะ carry สอง skill เท่านั้นครับร่วงไม่ออกกันเวท เรียบร้อยครับผมฝันดีครับน้องเลยครับ เลนบนก็น่าจะได้ไปนะเดี๋ยวผมเคลียร์คลิปกลางขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงสามทางน่าจะได้ ลิงไปเคลียร์แล้วไม่เป็นไรขอฟ้าก่อนแล้วกัน โอเค โอ้โหยังเดือดเลยข้างบน เอาอารัมไม่ลงนะลิงไปละไม่เป็นไรครับผมตีป้อมเหมือนเดิม โอเคครับสามทางเรียบร้อยจบเลยไหมเพื่อน จบเลยดีกว่าไปเล่นเกมใหม่ โอเคครับผมก็เรียบร้อยครับ เพน jungle ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะผมว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับเอาจับไต่ยาวๆนี่น่าจะได้ดาวเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้ผมก็ยี่ ยี่สิบสามดาวครับโดยใช้เพนนี่แหละในการไต่ rank บ่อยๆ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์ให้ผมเลยนะครับจะเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากครับผมวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเจอตัวอะไรในคลิปหน้าก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ